ท่านผู้ชมครับที่นี่buraphaกอล์ฟอีกไม่นานก็จะถึงการแข่งขันสิงห์พัทยาโอเพ่น ซึ่งจะจัดเป็นปีที่ สิบเอ็ด แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมการให้เรียบร้อยก็คือสนามไดร์เพราะสนามไดร์นี่มีความสำคัญมาก เพราะผู้เล่นทุกคนก่อนจะมาออกรอบโดยเฉพาะโปรครับเขาจำเป็นต้องมาลองซ้อมนะฮะเพื่อจะดูวงเขาเอง แล้วก็แข่งขันเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาซ้อมเพื่อจะดูข้อผิดพลาด แต่วันนี้buraphaกอล์ฟได้กำหนดจุดเป้าหมายในการตกนะฮะให้ชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ หลาร้อยหลา เจนไหมครับหญ้าสีน้ำตาล ซึ่งจะแปลกกว่าทุกสนามกอล์ฟที่มีปกติหญ้าสีเขียวแล้วมันจะกลมกลืน ไม่สามารถจะแยกถูกว่าลูกตกยังไง แต่พอเป็นหญ้าสีน้ำตาลแล้วเนี่ยชัดเจนครับ ใช่ไหมครับคุณใจซึ่งเป็นผู้ดูแลที่นี่ลูกค้าว่าไงบ้างครับ
ใช่ครับ ลูกค้าพอใจครับคุณไม้ครับ
เห็นโปรนิติพงษ์มาบอกว่าไงนะ
กับที่ อ่าเห็นโปรเนติพงษ์มาบอกว่าเออเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่เคยพบเห็นมาก็ก็ก็ ก็ดีใจที่ที่ได้เห็นแล้วก็ซ้อมแล้วก็แล้วก็ถูกใจมาก ก็
ไม่เป็นไร ผมคิดว่าตรงนี้เราคงไม่จบไม่จบแค่นี้ คงจะต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้ แล้วสมบูรณ์กว่านี้ แต่ว่าใครต้องการจะไปพัฒนาสนามไดร์นะครับ buraphaไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าอยากรู้เราทำยังไงนะครับ ก็มาซ้อมที่นี่แล้วเดี๋ยวคุณไม้ผู้จัดการเขาจะลงไปบอกคุณเองว่าวิธีทำกำหนดจุดตกให้สวยงาม แล้วน่าเล่นน่าน่าน่าใช้โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรมากไปกว่านี้เลยนะครับ อ่ะสวัสดีผู้ค้าหน่อย
สวัสดีครับ
ช่วยชวนหน่อยสิ
เอ่อขอเชิญลูกค้าและ อ่าที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ดีนะครับเชิญมาที่สนามไดburaphaนะครับ เอ่อมีบริการที่ดีขึ้นแล้วก็ลูกก็ใหม่ขึ้น
ตอนนี้ลูกใหม่เนี่ยได้ข่าว
ตอนนี้อ่าตอนนี้ลูกใหม่ขึ้นครับลูกใหม่
เปลี่ยนเมื่อไหร่ครับครั้งสุดท้าย
ลูกใหม่เพิ่งเปลี่ยนเดือนพฤศจิกาครับ
โอ้แล้วทำไมต้องเอาสีพ่นไว้ที่ลูกด้วยครับ
อ่า ที่เอาลูกพ่นสีไว้ก็คือก็ได้มีการเช็ควงได้ได้ได้ด้วยครับ
อ๋อไม่ใช่เขากันว่าเขาเอาลูกกลับบ้านจะได้รู้
อ่าวี อาร์ ก็ก็ก็มีก็มีมั่งนิดหน่อยครับ <laughs> คือ
<laughs> ก็เป็นธรรมดาครับ
ครับ
ธนากรครับ
อ่า
ลูกไม้นี่บางคนเขาชอบชอบตีลูกไม้เพราะว่าเขาซ้อมอยู่กับลูกไม้เขาเลยไม่ชอบใช้ลูกจริงนะครับ
อ่า อ่า
ที่นี่buraphaกอล์ฟจะไม่ไปไหนนะครับ มาซ้อมบนหญ้าจริงนะครับ มาลองสิ่งแปลกๆกันใหม่นะครับ เพื่อจะหาจุดตกของท่านเองได้ชัดเจนที่นี่เราทำแล้วนะครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ